นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้การต้อนรับคณะ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นำโดยแอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองทั้ง สี่ คน พร้อมด้วยนางปิยพรแสนโกสิก ผู้จัดการประกวดนางงามเวที มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ โดยมีคุณพ่อของแอนนามาร่วมต้อนรับด้วยโดยคณะ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ได้เข้าสักการะพระพุทธนวราชบพิตรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยแม่ปุ้ยปิยพรกล่าวว่าในฐานะที่เหล่าสาวงามเป็นลูกหลานของชาวกรุงเทพมหานคร ต้องเริ่มสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่ก่อน ก่อนที่จะเข้าพบผู้ใหญ่ประจำสถานที่ก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และการเดินทางมาในวันนี้คาดว่าจะเป็นความสดใสและความสดชื่น โดยไม่คิดว่าจะเป็นทางการ แต่เป็นการให้ลูกหลานชาวกทมได้มาพบกับพ่อเมืองเพื่อพูดคุยถึงแนวทางการทำงานในอนาคตที่เหล่าสาวงามจะทำร่วมกันและตนเองเชื่อว่าทุกคนอยากจะพัฒนาและทำงานเพื่อให้กทมเป็นเมืองที่น่าอยู่เหมือนที่เคยได้รับรางวัลกรุงเทพเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกส่วนความตั้งใจของแอนนานะคะก็มุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์และกลับมาทำงานให้กับกทมเพราะพ่อและแม่ของแอนนาถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของกรุงเทพมหานครโดยตรงโดยแม่ปุ้ยนะคะก็กล่าวว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่านายชัชชาติจะสามารถพัฒนาและดูแลกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีและเราสาวงามเองจะร่วมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการเดินหน้าทำงานต่างๆร่วมกันขณะที่แอนนาเสือนะคะ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กล่าวถึงความผูกพันกับกทมเนื่องจากพ่อและแม่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดแม่เป็นเจ้าหน้าที่กวาดถนนส่วนคุณพ่อเป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะที่เขตตลิ่งชันซึ่งตั้งแต่เด็กเธอเองก็จะได้ไปช่วยงานพ่อแม่ทำงานอยู่จึงได้เห็นรูปแบบและการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปของขยะในเมือง
เออคือแอนนาย้ายที่อยู่ไปอยู่อีกที่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อค่ะ
อืม
แต่ก็คือมาบ้างประปราย
อืม
แล้วก็ตั้งแต่การเตรียมตัว
เออ
train เรื่องการประกวดก็คือไม่ได้ค่อยได้เจอเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะครั้งแรกที่เราได้รับมงกุฎที่ได้เจอคุณพ่อ แต่ว่าก่อนหน้านั้นได้คุยกับคุณพ่อแล้วนะคะ
เอออันนี้คือได้สร้างเซอร์ไพรส์ไหมคือคือคุณพ่อก็มาเซอร์ไพรส์เราด้วยหรือยังไง
ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนั่งรถมา คือมีมีมีแบบมีคนปล่อยโฮนิดนึงเออก็เลยแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่านะเพราะว่ายังไงก็มาเจอคุณท่านเอออาจารย์ชัชชาติด้วย
อ่าหลุดละ ใช่อืม
แล้วก็อาจารย์ชัชชาติทำเกี่ยวกับเรื่องของขยะเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็เอ๊ะใจเรานิดนึงค่ะ แต่ว่าก็
เออ
มาคุณอาจารย์ชัชชาติด้วยในห้องนี้ก็เลยอ๋อคุณพ่อมาค่ะว่าวันนี้คุณพ่อก็ไปทำงานมานะคะ
อืม
คุณพ่ออะไรยังไม่ได้นอนเลย <laughs> เพราะว่าต้องทำงานตั้งแต่ประมาณตีสามตีสองตีสาม
เออ
อ๋อตีหนึ่งออกจากบ้านเลยใช่ใช่ค่ะถ้าถ้ามีโอกาสถ้าคุณพ่อคุณแม่สะดวกละกันเพราะว่าเราเราเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยู่การการทำงานในส่วนนี้มาตลอดแล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกให้คุณพ่อหยุดหรือว่าไม่หยุดให้ได้ก็อันนี้แล้วแต่ที่คุณพ่อจะตัดสินใจเลยเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเหลืออีกแปดปี
อืม มากขึ้น อืม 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 จะเกษียณ
ถึงจะเกษียณแค่แปดปีเองเพราะคุณพ่อก็ทำงานในส่วนตรงนี้มาสามสิบสองปีแล้วมันค่อนข้างนานเหมือนกันก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจยังไงได้เลยค่ะเพราะว่าอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่ทำถามว่าหนักไหมมันหนักแต่มันช่วยเหลือคนอื่นไหมมันก็ช่วยอย่างนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาอีก
เออ อืม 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 อืม
และแอนนาเองก็ยังมีความตั้งใจหลังจากนี้ที่จะทำงานร่วมกับทางกทมในสองเรื่องหลักค่ะ คือ หนึ่ง เรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาขยะในพื้นที่ เพราะเชื่อว่าหลายสาเหตุและเรื่องน้ำท่วมก็มาจากขยะที่มีจำนวนมาก หากมีการบริหารจัดการขยะได้ดี ก็เชื่อว่ากรุงเทพมหานครจะกลับมาได้รับรางวัลกรุงเทพเมืองน่าอยู่อีกครั้ง รวมไปถึงสวัสดิการของเจ้าหน้าที่จัดการขยะเองควรได้รับการดูแลที่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้สะท้อนมาจากประสบการณ์การทำงานของพ่อของตนเองโดยตรงค่ะ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ขยะเป็นหลักเพราะมันเป็นหนึ่งในปัญหาหลักที่กรุงเทพเราเจอแล้วก็แอนนามีโอกาสได้คุยกับแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยมีโอกาสที่จะได้ไปรับรางวัลเมืองกรุงเทพที่เป็นเมืองที่น่าอยู่อะมานานแล้วซึ่งเราเคยได้รับการติดต่อรางวัลนี้ติดต่อกันมาหลายปีแล้วแต่ว่ามันขาดช่วงไปแอนนาว่าหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เราไม่ได้รับรางวัลนี้อาจจะเป็นเรื่องของขยะด้วย
อืม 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 อา
ก็เรื่องราวของแอนนาค่ะรวมถึงคุณพ่อที่เคยทำอาชีพนี้ก็อยากจะใช้ส่วนตรงนี้มาเปลี่ยนแปลงสังคมมาช่วยเหลือกันนะคะก็คือมาช่วยเหลือในหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานเอกชนร่วมกันรณรงค์กับคุณชัชชาติเพื่อให้
อืม อืม
ลดปัญหานี้
อืม
ใช่แล้วก็ทำให้กรุงเทพของเราได้รางวัลนี้กลับมา
อืม
ส่วนเรื่องการศึกษาแอนนามองว่าที่ผ่านมาได้รับโอกาสจากการศึกษาโดยการได้รับทุนต่างๆ ฉะนั้นหากอนาคตจะมีทุนเพื่อสนับสนุนเรื่องการศึกษา ก็เชื่อว่าจะทำให้เด็กๆได้รับคุณภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะต้องอยู่ในฐานะหรือบริบทไหนค่ะ
เรื่องของการศึกษาด้วยก็เออแอนนาเชื่อว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเวทีนี้สอนให้เราได้รู้ว่าคุณค่าในชีวิตเรามันสามารถถ่ายทอดอะไรได้บ้าง
อืม
ก็วันนี้ได้รู้แล้วค่ะว่าแอนนาจะสามารถถ่ายทอดแล้วก็ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเรื่องของการศึกษาแล้วก็ขยะเพราะเป็นประสบการณ์ที่แอนนาเคยเจอมาจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดจะถ่ายทอดคุณค่านี้ให้ดีที่สุด
อืม
ทั้งนี้นะคะ แอนนาก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากว่าจะทำประโยชน์และได้มีโอกาสทำงานให้กับกทมเหมือนเช่นที่พ่อกับแม่ได้ทำนะคะ ไม่ใช่แค่ตนเอง แต่รวมถึงเพื่อนร่วมประกวดก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนหากมีสิ่งใดทำได้ก็จะทำ
โอ้แอนนาว่ามันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะอย่างที่คุณชัชชาติบอกเลยคือยังยังไงทุกๆวันกรุงเทพของเราก็มีการพัฒนาไปขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าการที่แอนนาเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ก็อยากที่จะให้พัฒนาเร็วขึ้นมากกว่าก็อยากจะสนับสนุนทุกๆโครงการหรือว่าทุกๆอย่างที่คุณอาจารย์ชัชชาติรณรงค์หรือว่าที่หน่วยงานรัฐบาลหรือว่าเอกชนอื่นๆรณรงค์ค่ะเพื่อทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้น คืออย่างตัวแอนนาเองแอนนาเชื่อว่าทุกๆอย่างมันเริ่มมาจากตัวเราค่ะ ก็เริ่มด้วยสิ่งง่ายๆเลยก็คือการคัดแยกขยะ สุดท้ายแล้วถ้าเราคัดแยกขยะได้ อย่างน้อยแล้วมันก็ยังสามารถนำขยะไปเป็นประโยชน์อย่างอื่นได้ ด้วยแล้วก็ช่วยอาชีพอย่างคุณพ่อในการเก็บขยะให้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องของมลพิษเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย หรืออาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เมืองของเราได้กลับมาได้รับรางวัลเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวเมืองน่าอยู่อีกครั้งหนึ่งก็ได้
จากนั้นค่ะนายชัชชาตินะคะก็ได้ร่วมมอบดอกไม้แสดงความยินดีพร้อมถ่ายภาพกับแอนนาและพ่อของแอนนาที่เดินทางมาพบในวันนี้นะคะโดยนายชัชชาติกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ลูกหลานของกทมได้มีโอกาสรับตำแหน่งนี้และจะได้เป็นตัวแทนในการทำงานต่างๆซึ่งในอนาคตเชื่อว่าผู้เข้าประกวดและกทมจะได้ทำงานหลายๆอย่างร่วมกันและเป็นเรื่องที่ดี
ที่น่าตื่นเต้นก็คือว่าจริงๆแล้วคุณแอนนาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของกทมนะ แล้วคุณพ่อก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราเองนะท่านก็เป็นพนักงาน ทำความสะอาดอยู่ที่เขตตลิ่งชันนะจริงๆแล้วก็คือพนักงานเก็บ ที่อยู่ท้ายรถ แล้วก็ทำมาตั้งกี่ปีแล้วครับพี่สมชาย สามสิบสองปีนะครับก็อาชีพเป็นอาชีพที่หนักนะแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีพี่สมชาย เมืองก็คงเต็มไปด้วยขยะแหละมันก็เป็นอาชีพสำคัญที่ที่ช่วยให้บ้านเมืองสะอาดรวมทั้งคุณแม่ก็เป็น พนักงานกวาดขยะซึ่งเขตตลิ่งชันเหมือนกัน ครับพนักงานกวาดก็สำคัญนะลองไม่มีคนกวาดแค่วันเดียวอ่ะผมว่าขยะก็เต็มเมืองแล้ว แล้วทั้งสองท่านก็เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยให้บ้านเมืองเราสะอาดก็ต้องขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณครอบครัวนะฮะที่ที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจนะแล้วก็ทุกคนที่มาก็เก่งทุกคนนะครับน้องๆที่ที่รองทุกคนนะครับแล้วก็ผมคิดว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีกทมเองก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันนะครับกับทางกองของ Miss Universe Thailand เพราะว่าผมคิดว่าความร่วมมือกันระหว่างกทมกับภาคเอกชนเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วมันจะช่วยพัฒนาในหลายๆด้านได้นะครับ
ผู้ว่ากทมยังกล่าวด้วยนะคะว่าวันนี้นอกจากจะรู้สึกยินดีแล้วก็แอบรู้สึกเกรงวางตัวไม่ถูกเพราะครั้งหนึ่งเคยบอกไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะพบและร่วมยินดีซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนเก่งและสวยสมกับตำแหน่งมากเป็นความสดชื่นของกทมในเช้าวันนี้พร้อมทั้งกล่าวถึงนายแสนปิติสิทธิพันธ์หรือแสนดีบุตรชายด้วยนะคะว่าเสียดายที่ไม่ได้มายอมรับว่าลืมบอกและคิดว่าลูกชายต้องรู้สึกเสียดายแน่ๆที่ไม่ได้เจอกับผู้เข้าประกวดในวันนี้ค่ะ